สวัสดีเจ้า สวัสดียามสายนะเจ้า อันพามาดูกล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์นะคะ อ่า ทุกคนสังเกตไหมคะ ก้าตัวนี้ตัวน้อยตะมุตะมินะคะ จะเดินตามต้นไม้ไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้เราไม่ได้เพาะชำอันใดนะคะ เขาออกเองนะคะ อันน้อยๆเนี่ยสักสองสามปีก็โตแล้วนะคะ แล้วก็รากเขาก็จะเดินไป อ่า บางต้นก็ออกตามรากนะคะ บางต้นก็เป็นสปอร์ปลิวตรงไหนก็จะขึ้นอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหม ตะมุตะมินี่ใช่ๆหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสปอร์ของดอกเอื้องไข่นะคะ เนี่ยค่ะ พอดอกแก่จัดแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีขนปุยๆนะคะ แล้วก็กระจุยกระจายไปนะคะ ก็จะฝักน้อยๆ ฝักกระจิ้วเดียวนะคะ มาอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะคะ จริงๆอ่ะเพาะชำขายได้นะคะ เป็นกล้วยไม้ป่าเนาะ สายพันธุ์หายากเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ กล้วยไม้ในป่าก็จะมีกับป่าลึกนะคะ นะคะ ตะมุตะมินะคะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ได้โอกาสนะ อีกหน่อยอันอาจจะเพาะพันธุ์กล้วยไม้สายพันธุ์โบราณขายก็ได้นะคะ เพราะว่ามีเวลาเนาะ เนี่ยค่ะ ตะมุตะมินะคะ ถ้าเราไปเพาะชำใส่อะไรนะ ใส่กระป๋องอะ ใส่กากมะพร้าวนะคะ ฝั่งนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ตะมุตะมินะคะ อันนี้ก็รากเขาก็เดินไปตามเส้นตามสายนะคะ เดี๋ยวพันพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มาถึงฝั่งนี้บ้างค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ไอ้ดอกเอื้องไข่นะคะ เนี่ยค่ะ แม่เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า ช่อนี้ออกช้านะคะ ช่ออื่น อ่า บานแก่ไปหมดแล้วนะคะ อ่า กล้วยไม้ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอกเอื้องหางกระรอกมั้งคะ เนี่ยหางกระรอกนะคะ อ่า หางกระรอกจะออกช้ากว่าเพื่อนแต่มีความสวยนะคะ เอาไม่ใช่ดอกเอื้องผึ้งหรือเปล่า <laughs> อันนี้ดอกเอื้องผึ้งค่ะเพื่อนๆ ดอกเอื้องหางกระรอกอีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็สปอร์เดินไปทางไหนหรือรากก็เดินไปทางไหนเขาก็จะออกเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ติดไปตรงตามต้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้าอันแยกลงกระถางก็จะสวยมากหรือเอาไปติดต้นไม้ต้นอื่นก็ได้นะคะ เนี่ยเขาออกเองนะคะ ไม่ได้เอามาปลูกเนาะ คือเราเอามาปลูกแค่กอเดียวนะคะ แล้วก็อ่าพอเขาชูช่อสปอร์ก็จะปลิว สปอร์มาจากไหนเนี่ยค่ะ อันนี้หางกระรอกนะคะ เนี่ย เนี่ยสปอร์ก็คืออย่างเงี้ยค่ะ คือดอกเอื้องเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเขาแก่แล้วนะคะ ก็ออกเป็นฝักนะคะนี่ค่ะ ข้างในก็แกะให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ อ่า <laughs> มันตัวน้อยนะคะเนี่ยค่ะเขาเรียกสปอร์นะคะ อีฝอยๆเนี่ยค่ะเห็นชัดไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเขาเรียกสปอร์ มันปลิวไปตรงไหนนะคะปลิวไปตามลมนะคะก็จะเกิดเป็นกล้วยไม้ตรงนั้นนะคะสปอร์นี่เขาต้องปลิวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นชัดไหมเพื่อนๆอ่า เนี่ยค่ะเรียกสปอร์ดอกเอื้องเนาะ ถ้าเขาปลิวไปอยู่ตรงไหนก็ดอกเอื้องก็จะติดตรงนั้นนะคะ เนี่ยลักษณะของสปอร์นะคะ เนี่ยจะออกมาจากตรงนี้เนาะ อันนี้คือดอกเอื้องหางกระรอกนะคะเพื่อนๆกำลัง ชูช่อแล้วค่ะเขาจะออกดอกช้ากว่าเพื่อนนะคะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงอื่นนะคะอันนี้ก็เป็นดอกเอื้องผึ้งนะคะ เดี๋ยวรอนะรอชมผลงานของของดอกเอื้องนะคะเห็นไหมเพื่อนๆถ้าสายพันธุ์อะไรอยู่ตรงไหนนะสปอร์ปลิวตรงไหนนะคะต้นไม้ต้นนั้นก็จะเป็นดอกอันนั้นนะ ดูหางกระรอกเลยปลิวไปข้างบนฟ้านู่นแหละค่ะ <laughs> ไม่มีใครเอาไปปลูกนะคะอยู่ข้างบนนะคะเขาก็จะเลื้อยไปตามเส้นตามสายนะเดี๋ยวอันพาไปดูสายพันธุ์อื่นนะคะ ตรงนี้ดอกเอื้องซ้ายนะคะอันนี้ไม่ได้ปลิวด้วยสปอร์นะคะแต่ไปกับรากนะคะอันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะรากเขาเลื้อยไปตรงไหนเขาก็จะออกเป็นกลุ่มเป็นกอต้นเล็กต้นน้อยนะคะ อันนี้ยังดอกอยู่นะคะเพื่อนๆอาจจะดอกช้ากว่าเพื่อนหน่อยหนึ่งนะคะ อันอื่นเขาก็ดอกกันไปหมดแล้วนะคะ ดูในส่วนตรงนี้เป็นหางกระรอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมสองกออีกข้างบนน่ะนะคะ อ่า แน่นอย่างแน่นเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใครปลูกนะคะคือสปอร์เขาปลิวไปเนาะ นะคะอาจจะเอามาขยายพันธุ์เพาะต้นกล้าก็เป็นไปได้นะคะแต่ช่วงนี้ยังไม่มีเวลานะคะ แต่เราไม่รู้ว่าลงกระถางเขาจะติดหรือเปล่านะต้องถามผู้เชี่ยวชาญในการเพาะต้นไม้เนาะแต่ถ้าขยายพันธุ์ด้วยการเอาไปแปะต้นไม้อะเป็นแน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอามาลงสู่กระถางอันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นะคะสปอร์ปลิวตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นนะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดอกเอื้องอันนี้เป็นหางกระรอกค่ะกำลังจะชูช่อดอกนะคะเดี๋ยวประมาณอีกสักหนึ่งเดือนน่าจะเห็นความงามของดอกเอื้องหางกระรอกนะคะ พามาดูตรงนี้นะเห็นไหม อันนี้ หางกระรอกนะเพื่อนๆตัวนี้ตัวน้อยนะคะ เห็นไหมเป็นเส้นเป็นสายนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆอันอาจจะเอาลงเพาะชำลงกระถางเนาะ เดี๋ยวก็จำหน่ายนะไม่รู้จะซื้อหรือเปล่า <laughs> มีคนซื้อหรือเปล่านะคะ อันนี้บ้างก็ยังดอกอยู่นะคะเพื่อนๆ ไอ้ที่ดอกก็ดอกไปแล้วนะคะอันนี้ดอกตามหลังก็ยังพอมีนะคะ ให้แม่รดน้ำไอ้ดอกมะลิ ดอกมะลิเห็นไหมสวยไหม ขาวปูขาวปูนนะคะช่วงสงกรานต์นะดอกมะลิออกดอกช่วงสงกรานต์นะคะแต่นี้ยังไม่สงกรานต์ออกไปซะก่อนแล้วนะคะ อ่ากิจกรรมฉันทนาการนะคะ ก็คือเขารดน้ำต้นไม้ตอนเช้านะคะ ทุกๆเช้าเนาะ อันนี้เป็นดอกเอื้องไข่นะคะ เห็นไหมทุกคน สปอร์เขาจะปลิวไปข้างไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะอันเอื้องไข่เนาะ อยู่ตามต้นไม้นะคะ อ่า หน้าฝนตรงนี้ก็คือมอสขึ้นตามกิ่งลำไยจะสวยมากนะ เขียวขจีเลยค่ะ หน้าแล้งก็จะแห้งจักหน่อยนึงนะคะ การขยายพันธุ์ของพืชไม้ที่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ โดยที่คนไม่ได้ต้องเพาะชำนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ